สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Annticha Channel นะคะ ช่องที่จะทำให้การเทรดของทุกคนเนี่ยเรียบง่ายแล้วก็เบาสบายนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังคลิปวันนี้กันนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของแอนด้วยนะคะ เพื่อที่ปีนี้เนี่ยเราจะได้ไปถึง10,000 sub กันก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ในการสนับสนุนแล้วก็กดติดตามกันเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพิเศษเลย วันนี้แอนจะมาแนะนำ1ตัวเครื่องมือที่แอนใช้เป็นประจำและพี่ๆใน community เนี่ยก็ใช้เป็นประจำเช่นกันและผลลัพธ์ดีมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวของเครื่องมือ DZV หรือย่อมาจากคำว่า Daily Zone Volatility นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถใช้วิเคราะห์ความผันผวน หรือระยะในการวิ่งของกราฟในอดีตโดยเฉลี่ยนะคะ ตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยตัวกรอบหรือว่าตัวโซนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะมองเป็นจุดเข้าหรือมองเป็นจุดเก็บกำไรก็ได้ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกตัวใน Trading View เลย ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินทองคำน้ำมันคริปโตนะคะ หรือว่าทุกตัวเลยถ้าเราอยากที่จะดูใน Trading View ก็สามารถเปิดตัวของ DZV ตัวนี้ขึ้นมาได้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวเครื่องมือตัวนี้กันว่าหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าจอตรงนี้กันเลยนะคะสำหรับใครนะคะพี่ๆน้องๆคนไหนที่รับตัวของเครื่องมือตัวนี้ไปแล้วนะคะ กดไปที่คำว่า Indicator และเข้าไปที่ Invite Only หรือสคริปต์แบบเชิญเท่านั้นนะคะ ตัวของเครื่องมือเต็มๆ จะชื่อว่า EF Daily Zone Volatility นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปคลิกเข้าไปได้เลย ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งตัวของ DZV จะประกอบไปด้วยโซนด้านบน 3 โซนสีเขียวตรงนี้นะคะ 2404 2428 และ 2484 นะคะ ส่วนข้างล่างก็มี 3 โซนเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นโซนราคา 2367 2344 2287 ตรงนี้นะคะ และตัวของ DZV จะประกอบไปด้วยตัวของเครื่องมือ Sentiment แบบ Real Time ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆใน Community ก็จะได้ตัวของ Sentiment ไปแล้ว แต่ว่าจะเป็นแบบรูปภาพ แต่ตัว DZV ตัวนี้จะเป็น Sentiment ที่บอกแนวโน้มตลาดแบบ Real Time เลย เดี๋ยวแอนมาอธิบายเพิ่มเติมตัวของ Sentiment กันหน่อย Current เนี่ยคือเป็น Time Frame ที่เราใช้ดูณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เราดู H1 H1 ตอนนี้ก็เป็น Uptrend อ่ะลอง drop ไปดู M1 นะคะ drop ไปดู M1 ตัวของแนวโน้มตลาดจะเป็นยังไงอ่ะ M1 ตอนนี้ Current ก็เป็น Uptrend เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวของ Sentiment ตัวนี้แอนก็มีทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังใช้ตัว Sentiment ตัวนี้ยังไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้ ก็เป็นเครื่องมือที่บอกแนวโน้มตลาดเนาะว่าใน time frame อะไร แนวโน้มตลาดเป็นแบบไหน เราจะได้เลือกหน้าเทรดกันได้ถูกต้อง อย่างตอนนี้เนี่ย uptrend หมดเลย เน้นย่อ buy ก็จะได้เปรียบมากกว่านะคะ และเวอร์ชัน2 ค่ะ ตัวนี้เป็น DZV เวอร์ชัน2 แล้ว Table ตรงนี้จะมีตัวเพิ่มเติมขึ้นมาให้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตัวนั้นเนี่ยคืออะไร แล้วก็ ในส่วนของโซนตรงนี้แอนมาอธิบายเพิ่มเติมให้หน่อยนะคะ โซนแรกเนี่ยก็คือโซนสีเขียว โซนสีแดง อันนี้คือโซนแรกเนาะ โซนแรกก็คือเป็นโซนที่มีระยะในการวิ่งแคบหรือน้อยที่สุดนะคะ ตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะคะ อาจจะ 30 วัน 60 วัน เดี๋ยวแอนพาไปดู setting กันอีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่าโซน1เนี่ยคือเป็นระยะในการวิ่งที่แคบที่สุด ส่วนโซนที่2นะคะ บนล่างนี้เลยนะคะ โซนที่2เนี่ยคือเป็นระยะในการวิ่งของกราฟโดยเฉลี่ยนะคะ อย่างเช่นเรากำหนดไว้ 30 วันก็โดยเฉลี่ย 30 วันเนี่ยจะวิ่งอยู่บริเวณโซนที่ 2 ส่วนโซนที่3เนี่ยจะเป็นระยะการวิ่งหรือความผันผวนที่มากที่สุด ภายในระยะเวลาที่เรากำหนดมากหรือน้อยที่สุด เดี๋ยวเราเข้ามาลงที่ setting ของตัว DZV กันค่ะ จิ้มไปที่ชื่อนะคะ มองนะคะ เอาเมาส์จิ้มไปที่ชื่อตรงนี้ แล้วก็คลิกไปที่ตรง ฟันเฟืองตรงนี้มันก็จะเด้งมาตรงนี้เลย ฟันเฟืองหรือว่า setting นะคะ มันก็จะเด้งมาหน้า input ของตัว DZV เวอร์ชันที่ 2 อ่ะ เรามาดูองค์ประกอบอันแรกกัน period day นะคะ period day ก็คือระยะหรือว่ากรอบเวลาที่เรากำหนด อันนี้ก็คือ 30 วัน ตรงนี้ก็คือจะเป็นเนี่ย period day ก็คือเป็นวันเนาะ 30 วัน ซึ่งก็เป็นค่า default หรือค่าที่บริษัทเขาตั้งมา ซึ่งแอนใช้ค่านี้แล้วก็เก็บสถิติค่านี้มาแล้วนะคะ และ work แน่นอนนะคะ ในส่วนของ 30 วันตรงนี้ ส่วนในส่วนของ line นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความหนาของเส้นและตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือเป็นค่า default คือที่ 1 เลย ค่าที่โรงงานให้มานะคะ ค่าที่บริษัทตั้งมานั่นแหละ ก็คือเลข 1 ก็คือเส้นตรงเนี้ย ถ้าเราปรับเป็น ลองปรับเป็น 4 ดูนะคะ ลองดูเส้น เนี่ย เส้นมันก็จะหนาขึ้น แต่แอนจะใช้เป็นค่า 1 นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น tag name โดยปกติแอนก็ติ๊กเอาไว้ มันก็จะขึ้นเลยค่ะ แบบนี้นะ Z1 ก็คือโซนที่ 1 2 โซนที่ 2 3 อย่างนี้นะคะ 1 2 3 แบบนี้ก็กำหนดไว้ให้ทำให้อ่ะสำหรับใครที่เพิ่งใช้งานก็อาจจะได้ไม่งงนะคะ ในส่วนของโซนตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะ show previous line ก็คือเป็นการโชว์โซนในวันก่อนหน้านั่นเองอ่ะอย่างเนี้ยเมื่อวานเนี่ยมันก็จะเป็นโซนนี้ พอมาณปัจจุบันวันนี้มันก็จะเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆ ซึ่งโซนเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกวัน ถ้าสมมุติเราเปลี่ยน time frame ไปโซนก็ยังเหมือนเดิมอ่ะแอนลองเปลี่ยน time frame นะจำนะคะ โซนที่ 1 คือ 2404 2 3 6 7 นะคะ อันนี้ก็คือโซนที่ 1 ในส่วนของฝั่ง buy อ่ะลองเปลี่ยน time frame เป็น time frame M30 ก็จะเป็นโซนเดิมเลย 2 3 6 7 2 4 0 4 นะคะ โซนจะเปลี่ยนทุกวัน ช่วงที่โซนเปลี่ยนก็จะเป็นช่วงประมาณ 6 โมงนะคะ ของทุกวันก็จะเปลี่ยนโซนเนาะ ก็เข้าไปที่ setting กันต่อ และที่แอนบอกค่ะ table ของเราเนี่ยจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ ก็คือในส่วนของ RSI และ Sto RSI ใส่ค่า 14 ได้เลย ส่วน Sto อ่ะกดเปิดนะ Sto ใส่ค่า 933 สำหรับใครที่ยังไม่ใช่เป็นค่า 933 เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็น 933 ได้เลย จะเห็นว่า table ของเราเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาคือ RSI และก็ Sto เพิ่มเข้ามา ตรงนี้เนี่ยดีมาก เพราะว่า เราเนี่ยไม่ต้องสลับ time frame ไปมาในการดู overbought oversold ของตัว RSI แล้วก็ Sto แล้วเราสามารถดูที่ชาร์ตตรงนี้ได้เลย แต่เราต้องจำตัวเลขนิดนึง ก็คือ Sto เนี่ยเราจะใช้ค่า 80 กับ 20 ส่วน RSI เราจะใช้ค่าที่ 70 30 ในการดู overbought oversold แค่นั้นเลย คือถ้าตัว Sto เนี่ยอยู่เหนือ 80 นะคะ ก็คือ overbought ส่วนถ้าต่ำกว่า 20 ก็ oversold แต่ส่วนของ RSI ถ้าอยู่เหนือ 70 นะคะ ก็คือ overbought ส่วนต่ำกว่า 30 ก็เป็น oversold นั่นเอง แค่จำแค่นี้เลย Sto 80 20 นะคะ RSI 30 กับ 70 70 30 เนาะ โอเคค่ะ และเราเลื่อนลงมา ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ setting สีและว่าเราอยากใช้สีเขียวสีแดงตรงนี้ไหมสำหรับใครที่เป็นสาย follow trend นะคะ ก็อาจจะมองโซนตรงนี้อย่างที่แอนบอกค่ะ โซนตรงนี้สามารถมองเป็นจุดเข้า หรือสามารถมองเป็นจุดเก็บกำไรได้เช่นกันสำหรับใครที่เป็นสาย follow นะคะ อาจจะเข้ามาตั้งแต่โซนนี้เลย เมื่อวานนี้เนี่ยมีให้ buy ช่วงโซนนี้เนาะ สมมติว่าเราเข้ามาตั้งแต่โซนเนี้ย2339 เออเราจะเก็บตรงไหนดีล่ะนะคะ โซน sell โซนแรกของเมื่อวานก็ได้เช่นกัน หรือถ้าเราเป็นสายแบบ run เลย run ระยะเลย เราอาจจะมาเข้าใหม่ตรงนี้แล้วมองเป้าวันถัดไป โซนแรกเป็นโซนเก็บกำไรได้เช่นกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของการมองโซนเป็นจุดเก็บกำไร ส่วนถ้าใครที่เป็นสายเทรดกลับตัวหรือว่าสายเทรดแบบ mean revert เนาะก็สามารถมองโซนตรงนี้นะคะ เป็นโซนในการเข้าออเดอร์ได้เช่นกัน ก็คือโซนที่ 1 เป็นโซน sell โซนที่ 2 ด้านบนเป็นโซน sell หมดเลย ด้านล่างเป็นโซน buy ได้เช่นกัน ซึ่งวันนี้ค่ะแอนก็จะมาพา backtest ด้วย ถ้าเราเข้าแบบ mean revert หรือกลับตัวนะคะ ตามโซนตรงนี้ win rate จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่ setting กันต่อ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ table setting ก็คือเราสามารถ setting สีตรง table ตรงนี้ได้เลย หรือปรับค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ location หรือสถานที่ตั้งของตัว table ตรงนี้แหละ ว่าเราอยากให้มันอยู่ทางด้านขวา ด้านซ้าย หรือว่าตรงกลาง สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็อันนี้ dashboard size ก็คือเราสามารถปรับขนาดของตัว table ตรงนี้ได้ อันนี้เป็นเล็กนะคะลองปรับเป็น normal ดู ปกติไซส์ปกติมันก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง นะคะ เนี่ย พี่ๆ คนไหนแบบอยากให้มันใหญ่ขึ้นก็ปรับตรงนี้ได้นะคะ แอนจะใช้เป็นแบบ small แบบเดิม ส่วน col ตรงนี้ก็ใส่เป็นอันเดิมได้เลยนะคะคือ10 แล้วก็ตรงนี้ค่ะตัวของสี table ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามความชอบได้เลย โอเค อันนี้ก็คือในส่วนขององค์ประกอบของตัว DZV นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ back test กันดูว่าถ้าเราใช้ตัวโซนตรงนี้เป็นจุดในการเทรดหากลับตัวเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง ย้ำอีกทีโซนข้างบนเป็นโซน sell นะคะ โซนข้างล่างเป็นโซน buy นะคะ วันนี้เราจะเก็บสถิติกัน เดี๋ยวเราจะลอง backtest กลับไปช่วงตั้งแต่ต้นเดือนแล้วกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามา backtest ตัวของทองคำกัน ไม่ว่าเราจะเปิด time frame ไหนโซนจะเป็นราคาเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บโซนตรงวันเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 3 นะคะ พฤษภากันเลย อันนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นไปไม่ถึงโซน sell นะโอ้โหเกือบถึงโซน sell แล้วทุบลงมาเลยตอนนี้อยู่ใกล้บริเวณนี้แอนลืมบอกไปนะคะแอนจะกำหนดนะคะในส่วนของ TPSL ก็คือ TP1 เก็บ 500 จุด TP2 1,000 จุด ส่วน SL แอนจะตั้งไว้ที่ 800 จุดนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าใครเป็นสายที่ run ระยะเนี่ยเราจะรู้กันเลยว่าจริงๆจากโซนเนี่ยคือเราสามารถ run ได้หลายพันเลย แต่เราจะกำหนดแบบนี้ในการเก็บสถิติไปก่อนนะคะ ก็คือ TP1 500 TP2 ที่ 1,000 และ SL อยู่ที่ 800 นะคะ ตรงนี้เราเข้าไป เราเข้า buy นะ เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เราจะใช้ template ของ DZV ก็คือเนี่ยเรากำหนดเลยว่า TP 1000 SL 800 แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีจุดทศนิยมอยู่ 3 ตำแหน่งเราก็เลยต้องใส่เป็นหมื่นกับ 8,000 ไปนะคะ ส่วนราคาเข้าเราอาจจะมาปรับให้มันตรงหน่อยคือ 867 แต่ว่ามันก็นิดหน่อยนะคะ 867 โอเค เรียบร้อยอันนี้โดนไหม ยังไม่โดนนะ ยังไม่โดนนะคะ ทิ้งไส้ลงมาลองดูซิว่าจะปรับตัวขึ้นไป TP ไหมTP เรียบร้อยที่ 1,000 จุด โซนนี้เราเก็บไป 1,000 เดี๋ยวเราจะพิมพ์ก่อน 1,000 จุด บวก 1,000 โอเค อันนี้คือโซนแรกไป ต่อไปนะคะ นี่ตี 5ก็จะเปลี่ยนโซนละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของวันจันทร์ อันนี้ถึงโซน sell เรียบร้อย เรามา short กัน เปลี่ยนเป็น template DZV อันนี้เราก็เข้าตรงนี้ SL 800 จุด TP 1000 ในส่วนของการเข้าตามโซนเทรดเนี่ย โดยปกติแอนจะตีโซนเอาไว้ แล้วก็จะเฉลี่ยไม้เข้าตามโซนนะคะสำหรับใครที่ติดตั้งหรือว่าได้รับตัวของเครื่องมือ DZV ไปแล้ว เดี๋ยวแอนจะมีให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นการสอนเกี่ยวกับในเรื่องของการตีโซนเทรดจากตัวของ DZV ตรงนี้แหละ แล้วก็วิธีการเฉลี่ยไม้เข้านะคะ ตามตัวของ DZV หรือว่าตามโซนตรงนี้ด้วย โอเค แต่ว่าวันนี้เราเข้ากันแบบพา backtest กันแบบง่ายๆกันไปก่อน ดูว่าถ้าเราเข้าตามระบบเนี่ยเข้าตามโซนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราใส่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข้าโซนตรงนี้เนี่ยเป็นยังไง ย้ำอีกทีนึงนะคะ TP1 500 TP2 ที่ 1,000 เวลามันลงมา TP1 เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะกันหน้าทุนกันนะคะ เราจะกันหน้าทุนก็คือเก็บไปแล้ว500 เราจะกันหน้าทุนแล้วก็ปล่อย run ไป TP2 นั่นเองนะคะ ลองมาดูกันว่าออเดอร์นี้เป็นยังไงนะ อ่ะแล้วก็เด้งขึ้นไปนะคะลองดูซิว่าถึง TP1 ไหมเพราะว่าอันนี้เรากำหนดระยะเป็น TP2 ไปลองดูนะ วัดจากจุดนี้ลงมาอ่ะประมาณ570จุดแสดงว่าอันนี้เนี่ยถึง TP1 เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเขียนไว้ว่า TP1 ก็คือบวก500นะกำหนดไปเลยบวก500และหน้าทุนเผื่อเราเข้าหลายออเดอร์ นะคะ บวก500หน้าทุน ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับตัวของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาด้วยใครที่ไม่ค่อยมีเวลาในการตาม sig หรือในการเข้าในไลฟ์เนี่ยเราสามารถดูโซนตรงนี้เป็นการหาจุดเข้าได้เพราะว่าโซนตรงนี้มันไม่ได้มีแบบอัปเดตบ่อยนะคะเพราะว่าวันหนึ่งก็เป็นโซนเดิมแล้วก็กรอบมันก็ค่อนข้างกว้างนะคะมาถึงเราก็ค่อยเข้าแบบนั้นก็ได้โอเคอันนี้นะคะเรียบร้อยสำหรับโซนนี้นะต่อไป อ่ะโดนโซนแล้วโอเคลองดูตั้งแต่น่าจะเข้าตั้งแต่ตรงนี้ละนะคะอันนี้คือถึงโซนเรียบร้อยละ เราเข้าชอชไปตรงนี้นะคะ เราเข้าไป template DZV เรียบร้อยเรากำหนดราคาเข้าเป็น4เท่าไหร่433นะคะเอาให้มันเป๊ะไปเลย433อันนี้เรียบร้อยนะคะ TP2 แท่งเดียวเลยรู้เรื่อง บวก 1,000 จุดเดี๋ยวจะพา backtest อีกสัก2โซนแล้วกันนะคะว่ามันเป็นยังไง TP2 เรียบร้อยไปต่อ อันนี้ถึงโซนแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงนี้ปึ้มเป็น template DZV ยังไม่ SL นะคะโดนไหม เหมือนจะโดนนะอันนี้นะคะอันนี้โดน SL เต็มๆนะคะอันนี้ SL ไปที่800ลบ800จุด นะคะ ไปต่อ ถึงแล้วถึงโซนแล้ว ปึ้งอันนี้มาแล้วเข้าโซนเรียบร้อยเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะตรงนี้ น่าจะถึง TP1 นะ ลองดูว่าอันนี้ขึ้นไปถึง500จุดหรือเปล่า ถึงนะขึ้นมาประมาณ700จุดเลยนะคะจากโซนเท่ากับว่าอันนี้เราบวก TP1 500แล้วก็กันทุนหน้าทุนนะคะบวก500โดนหน้าทุนบวก500โดนหน้าทุนด้วย โอเคต่อไป อีกสักโซนหนึ่งแล้วกันนะคะ ลองดูซิอันนี้ถึงโซนละนะคะตั้งแต่ช่วงแท่งนี้ปึ้ม ดูกันว่ายังไงนะคะ อ่ะอันนี้นะก็ลงมาจากลองวัดซิว่าลงมาจากโซนเท่าไหร่ อ่ะลงมาประมาณ788 800 จุดนะคะก็เท่ากับว่าอันนี้ TP1 นะบวกที่500แล้วก็หน้าทุนอันนี้เนี่ยถ้าเราลอง back test ดูนะคะตัวของ DZV เนี่ยภาพรวมเนี่ยยังไงก็บวกนะคะเนี่ยภาพรวมยังไงก็ยังบวกอยู่ แอนพา back test ไปที่ มีกี่ออเดอร์เนี่ยบวก 1,000 บวก 500 เป็น 1,500 2,000 นะคะ 2,000 ลบ 800 ก็เป็น 1,200 1,200 บวก 500 1,700 แล้วก็เป็น 2,000 อันนี้คือภาพรวมเนี่ยที่พา back test มาก็คือภาพรวมเป็นบวกนะคะมีออเดอร์ที่ SL ไปก็คือ 1 โซนนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของตัว DZV หรือว่า Daily Zone Volatility สำหรับพี่ๆคนไหนที่ได้รับไปแล้วนะคะก็สามารถ backtest ตรงนี้ดูเพื่อความมั่นใจได้แต่เชื่อเลยว่าทุกคนใน community เรามั่นใจในส่วนของโซนกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเข้ากันทุกวันเป็นประจำเลยโอเคก็สำหรับใครนะคะฟังมาถึงจุดนี้แล้วนะคะก็น่าจะเข้าใจตัวของเครื่องมือ DZV หรือว่า Daily Zone เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะส่วนใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาที่ Line นะคะด้านล่าง description ได้เลยแล้วเดี๋ยวแอนให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของเครื่องมือ DZV ตัวนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนจบตอนนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของแอนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้าถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย